ชื่อนายบวรรัตน์ ก๋าคุธ ตำแหน่งครูอันดับ คศ 1 รับเงินเดือน 25,930 บาท อายุ 45 ปี ปฏิบัติราชการเป็นเวลานาน 8 ปี 3 เดือน 4 วัน ปฏิบัติการสอนระดับปฐมวัย ณ ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านราษฎร์รักพัฒนา ตำบลพง อำเภอสันติสุข จังหวัดน่าน สังกัดกองการศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม องค์การบริหารส่วนตำบลพง กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น กระทรวงมหาดไทย วุฒิการศึกษา ปริญญาตรี การศึกษาครุศาสตรบัณฑิต วิชาเอก การศึกษาปฐมวัย จากสถาบันการศึกษา มหาวิทยาลัยราชภัฏอุตรดิตถ์ ด้านที่ 1 ด้านวินัยคุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ 1 พฤติกรรมการรักษาระเบียบวินัย มีวินัยในตนเอง ยอมรับและถือปฏิบัติตามกฎกติกา มารยาท ขนบธรรมเนียม และแบบแผนอันดีงามของสังคม รักษาและเสริมสร้างวินัยในตำแหน่งหน้าที่ราชการ การปฏิบัติตามกฎหมาย ระเบียบแบบแผนของทางราชการ ยึดมั่นในคุณธรรม จริยธรรมตรงต่อเวลา และการอุทิศเวลาให้แก่ทางราชการและผู้เรียนอย่างต่อเนื่อง มีความซื่อสัตย์สุจริตในการปฏิบัติหน้าที่การรักษาผลประโยชน์ของทางราชการและไม่มีผลประโยชน์ทับ รักษาความสามัคคี มีน้ำใจ เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่อเพื่อนร่วมงาน องค์กร และชุมชน โดยยึดหลักสังคหวัตถุ 4 ประการ คือทาน ปิยวาจา อัตถจริยา สมานัตตา ด้านที่ 2 ด้านคุณภาพการปฏิบัติงานการทำงานเป็นทีม มีการให้ความร่วมมือช่วยเหลือสนับสนุนเสริมแรง ให้กำลังใจแก่ผู้ร่วมงาน การปรับตัวเข้ากับผู้อื่นหรือแสดงบทบาทผู้นำ ผู้ตามได้อย่างเหมาะสม การบริการที่ดี มีการบริการทางวิชาการแก่เพื่อนครู การเผยแพร่ความรู้ทางวิชาการ การบริการผู้ปกครองและชุมชน การบริหารจัดการชั้นเรียน มีการจัดสภาพแวดล้อมทั้งภายในและภายนอกห้องเรียน เพื่อสนับสนุนให้เด็กเกิดการเรียนรู้อย่างมีความสุข ข้าพเจ้าจึงให้ความสำคัญและดำเนินการในเรื่องความสะอาดความปลอดภัย โดยจัดสภาพแวดล้อมทั้งภายในและภายนอกของศูนย์พัฒนาเด็กเล็กให้มีความสะอาด ความปลอดภัยการพัฒนาตนเอง มีการเปลี่ยนแปลงตนเองเพื่อตอบสนองต่อความต้องการของตน หรือให้สอดคล้องกับความคาดหวังของสังคม คือการที่บุคคลพยายามที่จะปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตนด้วยตนเองให้ดีขึ้นกว่าเดิม เหมาะสมกว่าเดิม ทำให้สามารถดำเนินกิจกรรม แสดงพฤติกรรม เพื่อสนองความต้องการ แรงจูงใจ หรือเป้าหมายที่ตนตั้งไว้ การพัฒนาผู้เรียนมีความสามารถในการปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรม การพัฒนาทักษะชีวิต สุขภาพกายและสุขภาพจิต ความเป็นประชาธิปไตย ความภูมิใจในความเป็นไทย ด้านที่ 3 การประเมินผลงานที่เกิดจากการปฏิบัติหน้าที่ผลงานตามหน้าที่และความรับผิดชอบ ตามมาตรฐานตำแหน่งและมาตรฐานวิทยฐานะด้านการจัดการเรียนรู้ โดยวิเคราะห์มาตรฐานการเรียนรู้และสาระการเรียนรู้ได้อย่างถูกต้อง นำไปใช้ในการจัดทำแผนการเรียนรู้ได้ครบองค์ประกอบตามที่สถานศึกษากำหนดและการจัดการเรียนรู้ตามแผน ดำเนินการแก้ปัญหาหรือวิจัยในชั้นเรียนได้อย่างเป็นระบบ มีการวัดและประเมินผลการเรียนรู้ได้อย่างหลากหลาย และนำผลไปใช้ในการพัฒนาผู้เรียน แล้วรายงานผลต่อผู้เรียน ผู้ปกครองและผู้บริหารอย่างถูกต้องสม่ำเสมอ ด้านการพัฒนาทางวิชาการ มีการพัฒนา จัดหา ประยุกต์ใช้สื่อ นวัตกรรมในการจัดการเรียนรู้ ใช้แหล่งเรียนรู้และภูมิปัญญาท้องถิ่นที่หลากหลาย เหมาะสมกับสาระการเรียนรู้และกิจกรรมการเรียนรู้และผู้เรียนมีส่วนร่วมในการเลือกใช้ ประเมินผลการใช้แหล่งเรียนรู้และภูมิปัญญาท้องถิ่นอย่างสม่ำเสมอ ใช้และสร้างเครือข่ายทางวิชาการให้เกิดประโยชน์ต่อการพัฒนาการเรียนรู้ ผลที่เกิดกับผู้เรียนข้าพเจ้าได้ดำเนินการจัดประสบการณ์การเรียนรู้ให้กับผู้เรียนตามหน่วยการเรียนได้ครบถ้วน ทำให้ผู้เรียนมีการพัฒนาการเหมาะสมตามวัยและศักยภาพ ได้นำผลการประเมินพัฒนาการผู้เรียนทุกคน แจ้งให้ผู้บริหารและผู้ปกครองรับทราบ โดยเน้นพัฒนาการทั้ง 4 ด้าน คือด้านร่างกาย อารมณ์จิตใจ สังคมและสติปัญญา มีองค์ประกอบในแผนการจัดประสบการณ์การเรียนรู้ครบถ้วน สอดคล้องกับคำอธิบายรายวิชา สาระการเรียนรู้แกนกลาง มาตรฐานการเรียนรู้ ผลการเรียนที่คาดหวัง และวิสัยทัศน์ของศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก ตลอดจนความต้องการของผู้เรียนและท้องถิ่น จัดกิจกรรมโดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ เน้นให้ผู้เรียนคิดเป็นทำเป็นและแก้ปัญหา ตลอดจนมีคุณธรรม จริยธรรมขยันซื่อสัตย์ ประหยัดอดออม พึ่งตนเองได้เหมาะสมตามวัยและศักยภาพ โดยผู้เรียนมีพัฒนาการตามมาตรฐานคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ข้าพเจ้าถือปฏิบัติหน้าที่การงานตามคำสั่งโดยเคร่งครัด ปฏิบัติตามระเบียบเพื่อมิให้เกิดความเสียหายแก่ราชการ ตามคำสั่งขององค์การบริหารส่วนตำบล ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความรับผิดชอบ วิริยะอุตสาหะ เช่นเข้าร่วมการอบรมต่างๆเพื่อพัฒนาตนเอง เข้าร่วมงานจิตอาสาขององค์กร ปฏิบัติงานตามคำสั่งของหน่วยงานต้นสังกัดองค์การบริหารส่วนตำบลพงดังนี้ 1 ด้านงานบริหารจัดการศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก 2 ด้านงานจัดทำเมนูอาหารสำหรับเด็กปฐมวัย ไทยสคูลลาน 3 ด้านงานวิชาการศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก 4 ด้านงานพัสดุศูนย์พัฒนาเด็กเล็กตลอดจนร่วมงานนอกเวลาราชการตามสมควรและกาลเทศะ เป็นต้น